สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส และก็คนไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจดูคลิป คอมเมนต์ทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel เพิ่มขอบคุณในน้ำใจนะคะ วันนี้พามาดูดอกไม้สวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนสวยมากเลยนะคะ ไม่รู้เห็นกันชัดหรือเปล่าเนาะ เป็นดอกพุ่นอะไรเนี่ยแหละค่ะ ซากุระสีขาวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็พาเดินเที่ยวค่ะ ไม่มีอะไร มาเดินหลังบ้านค่ะ เดินที่สวนหลังบ้าน มาเอาอาหารให้เป็ดให้ไก่ เหลืออยู่แค่สองสามตัวค่ะ ที่เหลือตอนไปเที่ยวโปรตุเกสหายหมดเลยค่ะ <laughs> ไปเที่ยวโปรตุเกสเดือนหนึ่งกลับมาไก่เป็ดหายหมดเลย ไม่รู้หายไปไหน <laughs> สงสัยเขาเอาไปกิน อันนี้ต่ำๆค่ะ เป็นดอกซากุระสีขาวนะคะ เห็นไหม เขาเรียกว่าดอกซากุระหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แต่มายเลิฟเจเห็นสวยก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ วันนี้พาชมค่ะ ชม ไม่ใช่สม ชมค่ะ <laughs> ตกภาษาลาวพี่น้องเอ้ย เขาออกดอกปีนี้ดู ปีนี้ออกดอกเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวดูผลเขาจะได้กินไหม ผลเขาจะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ ถ้าเป็นลูกดิบเนี่ย มายเลิฟเจเจจะชอบเอามากินกับน้ำพริกกะปินะคะ อร่อยมาก เพราะว่าน้ำพริกกะปิเวลาเรากินกับ อันนี้มันเหมือน จะเรียกว่าเปรี้ยวเหมือนมะม่วงก็ไม่ใช่ เปรี้ยวเหมือนอะไรนะ เปรี้ยวเหมือนอะไรนะ ทางภาคเหนือเหมือนอะไรนะ จำไม่ได้แล้วนะคะ อร่อยค่ะ มายเลิฟเจชอบกินแบบดิบๆค่ะ มันได้จิ้มน้ำพริก แต่ถ้าสุกแล้วมันจะออกหวาน พอมันหวานแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ชอบกินแบบดิบๆ มันเราคิดถึงบ้านเราเนาะ คิดถึงบ้านเราว่า มันเป็น เราไม่มีมะม่วงกินนะ ที่นี่มีมะม่วง แต่มันไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา นานๆจะไปเจอมะม่วง มะม่วงไอ้น้ำดอกไม้นะคะ ถ้าไปเจอทีไรก็เอามาทีละสี่ห้าลูก เพราะเราชอบกินของเปรี้ยวเนาะนะคะ มันเอาแทนกันได้ค่ะ อันนี้จะใช้แทนกันได้นะคะ ดอกหอม ดอกหอมหอมนะคะ ทุกคนหอมมากเลยดอกเขาอะ เอาความสวยความงามมาฝากค่ะ วันนี้ ตอนนี้ก็6:30แล้วค่ะ หลังบ้านรกมากค่ะ มีแต่ต้นไม้ นะคะ ที่หลังสวน มันมีต้นอะไรนะ ต้น เมอร์บูรี่หรืออะไรนั่นน่ะ ต้น ลูกสีดำๆนะคะ ที่มันสุกแล้วดำแต่หนามเยอะมากเลย มายเลิฟเจก็เลย นะคะ ไม่ได้ มาตัดมัน เจ็บเอวค่ะ ตัดไม่ไหวแล้ว ต้นไม้ก็หัก อันนี้เป็นสวนไม่ค่อยได้ ทำมันค่ะ ปล่อยให้รก ให้เป็ดให้ไก่มันมาเดินเที่ยว หาอาหาร เดี๋ยวมายเลิฟเจเจจะพาไปดู ไอ้ตรงนั้นอีกตรงหนึ่ง อันนี้ไก่น้อยนะคะ มันกลัวมายเลิฟเจเจ <laughs> ไก่ ไม่รู้ว่ามันไข่ให้กินหรือเปล่าไม่รู้ เหลืออยู่แค่ 2-3 ตัวเอง เนี่ยค่ะ เข้ามาหลังสวน แถวนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไร นกมันนอนเยอะนะคะ ตกสงสัยดอกไม้อันนั้นยังไม่ออก พาเดิน เดินเที่ยวสวนค่ะวันนี้ พาเดินเที่ยวสวน เห็นไหมคะรกมากเลย หลังบ้านรกมากเลย ดอกไม้ไม่มีละ ดอกไม้ยังไม่ออกค่ะ ถ้าดอกไม้ตรงนี้ออกแล้วสวยมากเลย เป็นสีขาว นะคะ พาเดินเจ เขียดเดินอ้อม เห็นน้องนางเขาบอกว่าไอ้ลูกไอ้ซับปลากินได้เนี่ย มายเลิฟเจก็ไม่เคยกินหรอกนะคะ ไม่รู้ว่ามันใช่แบบเดียวกันหรือเปล่า เห็นน้องนางไปทีไรเก็บให้กิน เก็บให้กินดูทุกที เอ๊ะ เราว่ากินได้เหรอ เราก็ไม่กล้ากินหรอก กลัวว่ามันเป็นพันธุ์ไม่เหมือนกันเนาะ กลัวว่ามันจะไม่เหมือนกัน พอเรากินไปเดี๋ยว เป็นอะไรมาแย่เลย ก็ไม่ได้กินค่ะ เนาะ มาดูไก่ค่ะ เพราะว่า นึกว่ามันจะออกไข่ออกอะไรให้กินบ้าง ไปเดินดูนะคะ ทุกคน เนี่ยชอบดอกไม้เนี่ย เวลาดูเราดูเห็นแล้วชื่นใจค่ะ สวยเห็นไหมคะ มันเป็นกอใหญ่เลยอะ เนี่ยค่ะ คือ ดอกสวยมาก ก็มาเดิน มายเลิฟเจก็ ข้างหลังบ้านจะเป็นหมาค่ะ ไม่ไปละ ไปแล้วเดี๋ยวเห่า พอมันเห็นคนแล้วมันก็จะชอบเห่า ไม่ไปดีกว่า กลับบ้านดีกว่า นะคะ มาทักทายค่ะ พอดีมาให้อาหารเป็ดอาหารไก่ก็เลยมาถ่ายทำไปด้วย คุยกับ FC ไปด้วย <laughs> ชอบดอกเนี่ยหอมหอม เนี่ยกลิ่นหอมมาก กลิ่นมันหอมเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ ฝาก FC ลุงป้าทุกคนเนาะเดี๋ยวมายเลิฟเจไปดูข่าวสารก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยข่าวสารกัน เพราะมายเลิฟเจทำงานเยอะเลยมันนี่ปวดเอวหมดแล้ว ก็ไม่ได้ดูข่าวสารอะไรดูตั้งแต่เมื่อเช้าเลยที่ว่าคุณนาทีไลฟ์สดนั่นแหละ แล้วก็ไปดูของป่าช่างแม่งได้ดูอยู่สองช่องเนาะ สามช่อง ไปดูของคุณพี่ดุษณีด้วย เป็นกำลังใจให้คุณไมเมด้วย ก็ได้อยู่ดูอยู่สี่ช่องเมื่อเช้า ก็เลยไม่รู้จะพูดข่าวสารอะไร เดี๋ยว วันนี้ก็เลิกงานแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปนั่งดูข่าว ก็เดี๋ยวมาทักทายคุยกันตอนเย็นนะคะ มายเลิฟเจไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ ได้ไลฟ์สดแค่ช่วงเช้า แค่ครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแหละค่ะ ก็จะพยายามหาโอกาสไลฟ์สดนะคะ มายเลิฟเจก็ไลฟ์สดไม่เป็นเวลาเนาะนะคะ ก็เวลาว่างช่วงไหนก็จะได้ขึ้นช่วงนั้นนะคะ ก็จะดูเวลานะคะ ก็อยากจะไลฟ์ช่วงเช้าของที่นี่แหละ เดี๋ยวดูเนาะมายเลิฟเจฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าเนาะ ฝาก FC ลุงป้าทุกคนนะคะ ใครที่พอมีกำลังเนาะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ก็อยากให้ FC ลุงป้าใครที่เข้ามาติดตาม นะคะ ลุงป้าอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ เรื่องดราม่าต่างๆ ก็ปล่อยวางกันค่ะทุกคนเนาะ เราเป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่านะคะ อะไรที่มัน ปล่อยวางได้ปล่อยวางค่ะ เราจะได้มีความสุขนะคะ สุขกายสุขใจเรา นะคะ เราทำอะไรไปแล้วเรา ให้แล้วเรามีความสุขก็ให้ไปเถอะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ